你们大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆ นักเรียนชั้นป .3 ทุกๆ คนนะคะสำหรับคาบภาษาจีนวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันเช่นเคยเนาะก่อนอื่นนะคะ เด็กๆ เตรียมหนังสือขึ้นมาพร้อมหรือยังคะ วันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนในหนังสือกันแล้วนะคะ โดยเนื้อหาของวันนี้นะคะ ก็จะยังเกี่ยวข้องกับคำศัพท์เครื่องเขียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยเด็กๆนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ 21 นะคะ你们打开书เปิดหนังสือนะคะ หน้านี้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนนะคะ แต่ในหนังสือเนี่ยจะมีคำศัพท์อยู่ไม่มากเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราซื้อก็เลยให้เด็กๆได้ฝึกอ่านคำศัพท์เพิ่มเติมด้วยนะคะเรามาดูคำศัพท์แรกๆนะคะดูด้านบนก่อนเนาะ第三课第三课บทที่ 3 นะคะ文具นะคะ文具อุปกรณ์การเรียนเครื่องเขียนต่างๆนะคะ生词生词คำศัพท์นะคำที่1นะคะ กระเป๋าหนังสือว่ายังไงเอ่ย พอจะจำได้ไหมคะ เด็กๆพูดเอาเองในใจก็ได้นะคะ หรือว่าเวลาเรียนก็พูดออกมาออกเสียงออกมาเลยนะคะ เรียนภาษาเนาะพูดออกมาเลยนะคะ กระเป๋าหนังสือนะคะ ดูจากพินอินแล้วพอจะเดาได้ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยซูซูเปานะคะซูเปากระเป๋าหนังสือนะคะ ต่อมาเหลือแค่คำว่าหนังสือคำเดียวเนาะคำนี้เหินเจียนตานง่ายมากๆนะคะซูซูข้างล่างนี้นะคะ สมุดเปิ่นจื้อเปิ่นจื้อสมุดนั่นเองนะคะคำที่4นะคะเหมาปีเหมาปีก็คือพู่กันนั่นเองเนาะต่อมานะคะคำที่5หน้าที่22แล้วนะเชียนปีเชียนปีดินสอนะคะคำที่6กังปีกังปีปากกาหมึกซึมปากกาที่เอาไว้เขียนนะคะ ที่เป็นน้ำหมึกทั้งหลายเนาะคำที่7ฉือจื้อฉือจื้อไม้บรรทัดคำที่8นะคะเสี่ยงผีเสี่ยงผียางลบนั่นเองนะคะ ในนี้จะมี8คำแต่รู้สึกว่าคำที่เราซื้อให้ไปก็จะมีอะไรอีกกบเหลาใช่ไหมคะจะมีเพิ่มเข้าไปเป็นบางคำบ้างนะคะ ต่อมานะคะหน้าที่ 26 เนาะ หน้าที่ 26 จะเป็นการฝึกอ่านนะคะ ในนี้จะไม่มีคำแปลภาษาไทยใช่ไหมคะ หน้านี้เด็กๆลองฝึกอ่านไปพร้อมๆกันได้เลยเนาะ เหมาปี่ เหมาปี่ เหมาปี่คืออะไรเอ่ย ใครจำได้บ้าง พู่กันจีนนะคะ เด็กๆสามารถใช้ดินสอนะคะ จดคำแปลไว้ข้างๆก็ได้นะคะ ฝึกอ่านแล้วก็ใครอาจจะลองทดสอบตัวเองก็ได้นะคะ ว่าตัวเองเนี่ยจำความหมายได้หรือเปล่านะคะ โดยที่ไม่ต้องเปิดกลับไปดูหน้าแรกๆนะคะ เพราะว่าเราเรียนคำศัพท์ไปแล้วเนาะ คำต่อมานะคะ เชียนปี เชียนปี เชียนปีก็คืออะไรเอ่ย ดินสอนะคะ ตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย ต่อมานะคะ ซู ซู หนังสือ ต่อมา ฉือจื้อ ฉือจื้อ ก็คืออะไรเอ่ย ไม้บรรทัดนะคะ เด็กๆลองทดสอบตัวเองนะคะ ไม่ต้องเปิดหนังสือกลับไปหน้าแรกเนาะ หน้าเมื่อกี้เนี่ยเนาะ ลองทดสอบดูว่าตัวเองจำได้หรือเปล่า ต่อมานะคะ คำที่ 5 เสี่ยงผี เสี่ยงผี ยางลบนั่นเองนะคะ ตอบให้เร็วกว่าเราชื่อเนาะ แสดงว่าเราจำได้นะคะ ต่อมาคำที่ 6 นะคะ ซูเปา ซูเปา ก็คือ กระเป๋าหนังสือนั่นเอง ต่อมาคำที่ 7 นะคะ กางปี กางปี ก็คือ ปากกา ปากกาหมึกซึมนะคะ คำที่ 8 เปิ่นจื้อ เปิ่นจื้อ ก็คืออะไรเอ่ย สมุดนั่นเองนะคะ หน้านี้ไม่ยากเนาะ ต่อมานะคะ จั่วเย่ การบ้านนะคะ การบ้านวันนี้ไม่ยากนะคะ เหินเจียนตานง่ายมากๆเนาะ ถือเป็นการทบทวนบทนี้นะคะ อยู่หน้าที่ 27 นะคะ หน้าที่ 27 นะคะ นี่เมินขั้น คำสั่งว่ายังไงเอ่ย โยงเส้นจับคู่แล้วเขียนพินอินนะคะ ในนี้โยงเส้นเด็กๆได้แน่นอนนะคะ เด็กๆพอจะดูออกเนาะว่ามันแปลว่าอะไรจากรูปภาพใช่ไหมคะ ทีนี้ปัญหาก็คือยังไงเอ่ยทางขวานะคะ ตัวหนังสือ เราลองมาอ่านพร้อมๆกันนะคะ ลองแปลดูนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังก่อน ลองแปลดูว่าตัวเองจำได้ไหมนะคะ คำที่ 1 ทางขวานี้นะคะ ซู ซู แปลว่าอะไรเอ่ย เด็กๆเขียนความหมายตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะ หรือใครจะไม่เขียนความหมายก็ได้ เพราะว่าคำสั่งให้อะไรเอ่ย เขียนพินอินนะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 26 ก็ได้ทางซ้ายมือเนาะ มีพินอินอยู่นะคะ แล้วก็โยงเส้นให้ถูกต้องนะคะ ต่อมาเซี่ยงผีเซี่ยงผีนะคะ เด็กๆโยงเส้นเองเนาะคำว่าเซี่ยงผีเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ แล้วก็เขียนพินอินด้านข้างนะคะ ต่อมาฉือจื้อฉือจื้อ แปลว่าอะไรนะคะ โยงไปหาเลยพร้อมกับพินอินด้านข้างนะคะ ต่อมาคำต่อมาเชียนปีเชียนปี คือคำอะไรโยงไปเลย แล้วก็พินอินข้างๆนะคะ สุดท้ายซูเปาซูเปานะคะ โยงไปเลยพร้อมกับพินอินนะคะ ใครจะเขียนคำแปลภาษาไทยก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะคะ เพราะว่า เรามีรูปภาพอยู่แล้วเนาะเราจะดูว่า เขียนพินอินได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ จริงๆไม่ยากเลย เปิดไปดูด้านหน้าก็ได้นะคะ ในส่วนของบางหน้าบางหัวข้อนะคะ ที่เราซื้อได้ข้ามไปนะคะ ในที่นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการฟังหรือว่าการฝึกอ่านอะไรแบบนี้นะคะ เราซื้อจะไปให้เราฝึกอ่านที่โรงเรียนนะคะ หรืออาจจะมีการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าเหล่านั้นก็เลยได้ข้ามไปนะคะ เด็กๆจะฝึกอ่านอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ สุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆทบทวนคำศัพท์แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะ พักผ่อนเยอะๆนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเปิดเทอมเรามาทบทวนกันนะคะ วันนี้สบายๆไม่มีอะไรใช่ไหมคะ การบ้าน นิดเดียวนะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะ你们再见บ๊ายบาย。